อยู่เย่เป็นข้าว Spanish กลิ่นหอมมาก นี่เป็นครั้งที่สองที่แนนทานข้าว Spanish นะคะ ข้าวสไตล์สเปน อร่อยมากครั้งแรกครั้งนี้รอดูว่าจะอร่อยไหม <laughs> ดื่มเยอะไม่ได้ค่ะทุกคนมันเมามาก สวัสดีค่ะ ตอนนี้แนนอยู่ที่ทะเลทางตอนใต้ของมายอร์กานะคะ ทุกคนที่ประเทศสเปนค่ะ เขาจะเป็นโซนที่เขาแก้ผ้าอาบแดดกันนะคะทุกคน ถึงบ้านพักที่มายอร์กาตอนใต้แล้วค่ะทุกคนที่สเปน ข้างบนเป็นดาดฟ้าค่ะ เดินไปประมาณ100 เมตรอะค่ะ ไปทะเล อันนี้เป็นพูลวิลล่านะคะ ฝั่งโน้นก็ใช่นะคะ ทุกคนเป็นครัวอีกที่หนึ่ง ครัว ห้องมืดๆนะ ห้องนอนค่ะ นี่ห้องนอนใหญ่ จัดชุดไว้เรียบร้อย เดินมา ไม่ได้เปิดไฟนะ เปิดดีไหม แปลกนะบ้านหลังเบ้อเร่อมีห้องน้ำให้ห้องเดียว แต่ก็มีห้องตรงที่ข้างนอกให้อะค่ะทุกคน ดูสิ รูปภาพสวยไม่ได้เปิดไฟนะไม่ได้เปิดไฟขี้เกียจเปิด อันนี้คือห้องรับแขกค่ะ ห้องแรกห้องดูทีวี อย่าเปิดเลยเนาะ ด้านหน้าบ้านไม่ได้ไปให้ดู แล้วก็จะมีห้องครัวแยกอีกค่ะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูเพื่อนบ้านนะคะละแวกนี้ เนี่ยเดินลงไปทะเลทางนี้ค่ะ มันเหมือนเป็นบ้านตากอากาศเขาแถวนี้ค่ะ แล้วเขาก็ให้เช่านะ นี่อีกครัวหนึ่งค่ะ เพิ่งไปซื้อของมาแนนเพิ่งไปซื้อผลไม้มา ซื้อกับข้าวมา ก็จะมีทีวี ตรงนี้จะติดสระว่ายน้ำค่ะ สิ่งที่ได้มาวันนี้แท้เดพลาดไม่ได้คือเครื่องดื่ม แตงโม พาเดินออกไปดูสระที่อาหารเย็นพร้อมแล้วจ้า เช้านี้เราจะไปหาดค่ะทุกคน ขับรถจากบ้านไปประมาณ 20 นาทีค่ะ แนนอยู่ทางตอนใต้ของมายอร์กาค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าซาลาปิตา ซาลาปิตา อ่านไม่ถูก พูดไม่ถูก เดี๋ยวแนนจะขึ้นให้ดูนะคะ ตอนนี้กำลังไปที่หาดค่ะ วันนี้ครึ้มๆ
Today and break away. Forget our fear of what comes after.
ทุกคนมาในย่านนี้เขาเป็นนาเกลือกันนะคะ ดูสิเห็นไหม กองพะเนินเหมือนภูเขาอย่างนั้นนะคือเกลือนะคะทุกคน เกลือสินเธาว์เกลือทะเลค่ะ Sure, it's salt, it's not sand. Salt. ว้าว เนี่ยค่ะนาเกลือเหมือนบ้านเราอะค่ะทุกคน
As we move closer to what matters. Times like these, they come and go, so let this feeling grow. Finally seeing what we've always
ต้องจ่ายค่าเข้าค่ะทุกคน ค่าจอดรถค่าเข้าอะไรเงี้ย รถใหญ่ก็ 8 ยูโรค่ะ ใหญ่สุดเป็นรถบัส 20 ยูโร ได้ 20 ชั่วโมง
Gracias.
จักรยาน 1 ยูโรค่ะ เดี๋ยวต้องเดินเท้าเข้าไปต่อนะคะ เดินผ่านป่าผ่านหญ้าผ่านดงเข้าไป นี่น่าจะเป็นชื่อหาดเขาที่เนี่ยค่ะ อยู่ทางตอนใต้ของมายอร์กาค่ะ เดี๋ยวต้องเดินเข้าไปค่ะทุกคน
Come to life like a river keeps on winding.
ข้างทางมีของขายน่ารักจัง มีน้ำแข็งให้ทุกคนขาน่ารักจังเลย เขามีขายข้างทางเอาลงไปหาดได้ บางส่วนที่เขาคงเข็นไปขายข้างล่างตรงหาดด้วยค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคนไม่ถึง 5 นาทีเดินถึงหาดแล้วค่ะ
Hello?
เห็นไหมคะ
Kleiner Preis.
ว้าว สวยมาก สวยมาก Thank you.
Schön, ne?
Sure.
Wunderbar. Langsam, alles.
มีบาร์เล็กๆด้วยค่ะทุกคน น่าเอ็นดู
Saw you walking by today with the sunset in your eyes. I couldn't find the strength to say what was running through my mind.
หาดตรงนี้มีอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจมากทุกคน ด้านหลังไปด้านหลังแนนทางโน้นนะ เขาจะเป็นโซนที่เขาแก้ผ้าอาบแดดกันนะคะทุกคน อลังงานตามาก อลังตามากทางด้านโน้น
'Cause you looked beautiful in the sunset glow, in that sunset glow. You looked more beautiful.
Beautiful than anyone I know, than anyone I know.
วันนี้พามากินอาหารท้องถิ่นของ Mallorca ทางใต้ค่ะทุกคน คือมาทานหลายรอบแล้วอร่อยมาก แนนชอบอาหารเขาค่ะ เดี๋ยวแนนพาดูร้านด้านในเขา เหมือนเป็นร้านของครอบครัวค่ะทุกคน อาหารพร้อมเสิร์ฟเรื่อยๆ แต่ยังไม่ถึงของแนนนะคะ อันนี้ complimentary from the chef นะคะ Thank you chef น่ารักที่สุด ดูความใหญ่ของหอย ความอลังของหอยของเขาที่นี่ เข้ามาย่านตัวเมืองแล้วค่ะ วันนี้เราจะมากินข้าวร้านติดทะเลนะ แต่ตอนนี้กลางคืนแนนว่าคงไม่เห็นวิวหรอก ค่อยเจอผู้คนหน่อยค่ะ ที่แนนอยู่เขาจะเป็นแบบเหมือนเป็นหมู่บ้านนะคะ โอ้ เรามาทานที่ร้านสีฟ้านี่จ้ะทุกคน เคไซเคไซ ดูบรรยากาศค่ะ เดี๋ยวแนนก็ไม่ได้ถ่ายแล้วนะ เดี๋ยวแนนให้ดูวิวด้านนอกนะจ๊ะทุกคน ติดทะเลค่ะสวยมาก From Japanese and you ค่ะ ดูร้านเขาดูเขาประดับแบบนี้ค่ะ ภาพตอนเช้าร้านที่แนนมาทานอาหารเมื่อคืนเนี่ยค่ะทุกคน ชื่อร้านนี้เลย ความแตกต่าง ทุกโต๊ะค่ะเขาจะมีไวน์ไว้ให้ ถ้าเราดื่มเขาก็จะคิดเป็นแก้ว ถ้าเราดื่มหมดก็คือจ่ายเป็นขวดค่ะ แชมปิญองกับกระเทียมพริกไทย ใส่เนย พริกอีกแล้วค่ะทุกคน พริกทอด มันฝรั่งจ้ะ พริกทอดโรยเกลือค่ะ ในเมืองดูเงียบเหงานะคะ วันนี้มีแดดเขาคงไปเที่ยวหาดกันนะ ถ้าเย็นๆน่ะจะคนเยอะค่ะ พลุกพล่าน ไม่มีที่จอดรถเลย และแล้วเราก็เดินมาถึงท่าเรือค่ะ ถนนสวยค่ะทุกคน เห็นต้นอะไรเนี่ย ต้นตาลต้น แถวนี้ร้านค้าร้านอาหารเยอะค่ะ เหมือนแถวติดหาดบ้านเราเลย ได้ feeling บ้านเราแล้ว เห็นไหมเรือจอดเยอะเลย ย่านนี้เขาเรียกว่าโคโลเนียซันจอร์ดีนะคะ ไม่รู้แนนเรียกถูกไหม บรรยากาศเหมือนหาดจอมเทียนบ้านเราเลยค่ะทุกคน พามาดูพระอาทิตย์ตกค่ะทุกคน ตรงนี้วิวสวยมากดูสิ วิวคือดีงามค่ะทุกคนสวยมาก มันเป็นเหมือนที่ยื่นออกมานะคะลมดีคนมาเยอะมากเลย วันนี้แนนจะมาทานอาหารของสไตล์เป็นข้าวนะคะทุกคนข้าวสไตล์ของSpanish ซีฟู้ดดูร้านนะคะทุกคนวันนี้เรามาดินเนอร์น่ารักมาก ร้านสวยให้ดูบรรยากาศร้านได้นิดหน่อยนะคะทุกคนถ้ามีลูกค้าเราก็ไม่อยากให้ดู
Señora, mírala, que te está haciendo un vídeo, mírala.
<laughs>
Sorry, here, in the kitchen.
Your wife.
This is my wife.
Alright. Thank you. แล้วค่ะเมนูเย่เป็นข้าว Spanish นี่ค่ะทุกคนเป็นข้าว This is Spanish, right? เขาจะจัดใส่จานให้เท่ากันเลยนะคะ กลิ่นหอมมาก นี่เป็นครั้งที่สองที่แนนทานข้าว Spanish นะคะ ข้าวสไตล์สเปน อร่อยมากครั้งแรกครั้งนี้รอดูว่าจะอร่อยไหมลูกยำ Thank you. กลิ่นแฮกหวานหวานบาดคอ
Radiada, jetzt haben wir Sarafita, Villafranca, dann Palma, dann fliegt sie raus und ich bleibe 4 Wochen.
กลับแล้วนะคะทริปที่สเปนคือสนุกมากค่ะทุกคน อาหารก็คืออร่อยมากชอบชอบค่ะ อยากมาอีก
You look more beautiful than anyone I know. You look beautiful,
ทะเล
so beautiful.
ทะเล ทะเล